แบบนี้ถึงจะปัง ความรู้สึกขนลุก รู้สึกรัก รู้สึกดี รู้สึกอิ่มเอมใจ ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ ที่พินใช้สังเกตลูกค้านะคะ ถ้าลูกค้าได้รับกระเป๋าสตางค์ไปแล้วนะคะ ลูกค้าก็จะรีวิวว่าคุณพินรู้สึกรักกระเป๋าสตางค์รู้สึกดี ความรู้สึกแบบนี้ล่ะค่ะ พินจะรู้เลยนะคะว่าลูกค้าคนนี้เขาใช้กระเป๋าสตางค์ปังแน่นอน นั่นเป็นเพราะว่าคนเราทุกคนจะมีความคิดและความรู้สึกนะคะ ความคิดเราเรียกว่าจิตสำนึก ความรู้สึกเราเรียกว่าจิตใต้สำนึก จิตใต้สำนึกของเรานี่สำคัญมากๆค่ะ เขาจะบ่งบอกเรานะคะ ว่าของมงคลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพบูชาจะทำให้ชีวิตของเราดีไหมนะคะ เขาจะบอกเราผ่านความรู้สึก นั่นเป็นที่มาที่หลายครั้งนะคะ ลูกค้าบอกว่าคุณพินพอเปิดกระเป๋าสตางค์ดูด้านในแล้วนะคะ กระเป๋าสตางค์สวยมากๆ บางท่านก็จะบอกคุณพินรู้สึกขนลุก รู้สึกดี รู้สึกรักกระเป๋าสตางค์นะคะ นั่นแหละค่ะพินจะรู้เลยนะคะ ว่าคนนี้ใช้กระเป๋าสตางค์ต้องปังค่ะ เพราะจิตใต้สำนึกจิตตัวในของเรานะคะ เขาจะบอกมาผ่านความรู้สึกค่ะ ว่าเขาจูนกับจิตเหนือสำนึกหรือของมงคลหรือครูบาอาจารย์ต่างๆ ได้ไหมนะคะ